เมื่อวานออกไป วันนี้ขี้เกียจโอ้โห คนติดโควิดเยอะมากอืม ไม่ค่อยกล้าออกกับซอยที่บ้านนี่ติดกันระนาวเลย กลัวมาก เนี่ยเปิดร้านขายของหน้าบ้านอะขายมั่งไม่ขายมั่งอะปิดตูกลัว อืม เราก็ไม่รู้เนาะว่าใครที่มันเป็นแล้วเนี่ยมันจะเข้ามาซื้อของเรามั่งเนี่ยกลัวอย่างแรง ถ้าจะปิดก็ เดี๋ยวของไอ้พวกเนี้ยมันเสียราว ว่าจะเลิกขายแล้วนี่ อืม เดี๋ยวมึงนั่งมึงนั่งตรงนั้นก็ได้ ถ้าออกไปก็ปิดประตูกระจกด้วยนะเดี๋ยวเสียงเข้า เอออัดคลิปแป๊บเดียว กินข้าวยัง อ๋อ ยังยังยังเดี๋ยวอัดคลิปแป๊บเดียว ขายของให้กันนะ <laughs> ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนวันนี้ป้าวันก็ จะมาเอาจะมาลงหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยให้เพื่อนๆไปคิดเล่นๆนะคะป้าวันกลัวเพื่อนๆเหงาเนาะ ก็เลยหาหลักร้อยหลักสิบ หลักหน่วยมาให้เพื่อนๆเนาะ <laughs> ป้าวันคิดถึงเดี๋ยวป้าวันลงชุดหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยให้แล้วเนี่ยเดี๋ยวป้าวันก็ค่อยมาเน้นหลักสิบให้นะคะคลิปต่อไปค่ะวันนี้ก็วันอะไรแล้วอ่ะ ก็ไม่รู้อีกละเดี๋ยวนะคะแป๊บเดียวก่อนที่เราจะไปดูตัวเลขตัวอะไรเราก็ ฟังคำเตือนสักนิดนะคะ คำเตือน สูตรหวยเป็นการคำนวณตามหลักสถิติเพื่อเป็นแนวทางหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะไม่สนับสนุนเด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าปีขึ้นไปค่ะ การลงทุน มีความเสี่ยงนะคะตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ยังไงก็ เอ่อ เพื่อนๆก็อันนี้ไว้สักนิดเนาะเดี๋ยวป้าวัน จะมาคัดให้แต่ว่าหลักร้อยนะป้าวันขึ้น เดี๋ยวนะคะแป๊บเดียวค่ะ หากระดาษก่อน หากระดาษหากระดาษก่อน นี่ก็เป็นสูตรหวยป้าวันเยอะแยะไปหมด ป้าวันก็ยังทำไม่เสร็จดูนะ ที่เดี๋ยวป้าวันให้เพื่อนๆดู ค่ะ เห็นไหมคะ เต็มที่นอน เต็มที่นอนไปหมดเลย <laughs> คือวันนี้ไม่กล้าออกไปไหนอะค่ะ โอ้ยโควิดเยอะเหลือเกิน ป้าวันก็เลยอยู่บ้านทำเลขให้เพื่อนๆดีกว่าเนาะ เออ เผื่อเราจะได้เงิน เผื่อยังไงเราจะได้เงินถูกเลขสักนิดๆหน่อยๆ เราได้มีเงินกินปีใหม่กันน่ะนะคะ อะค่ะ เสียงป้าวันเป็นยังไงมั่งไม่รู้ ได้ยินกันมั่งไหม เงียบไหมเสียง เดี๋ยวนะคะ เพราะว่าอันนี้หลักหน่วยนี่ป้าวันหลักสิบนี่ หลักร้อยนี่ป้าวันทำไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเขียนอันนี้ไว้ก่อน ร้อยร้อย เขียนกับสีอะไรดี ที่มันชัดๆ สีอะไรดี สีเขียวมองเห็นไหม เห็นเนาะ สีเขียว แป๊บเดียวนะคะ แป๊บแป๊บ ร้อย อืม สิบ เดี๋ยวเพื่อนๆก็ ลองเอาไปจับเล่นๆดูนะคะว่า ยังไง เผื่อเพื่อนๆมีดวงอะเนาะ เหมือนป้าวันนี้ เผื่อป้าวันไม่มีดวง ถ้าป้าวันจับไปให้แล้วเนี่ยก็อาจจะพลาดได้ เพื่อนๆลองเอาไปจับกันเล่นๆดูนะคะ ร้อยสิบหน่วย อันนี้บนนะคะ เฉพาะบน อ๋อ มัน มันต้องเขียนสามตัวบนก่อนนะเนาะ เออ สาม ตัว บน สิบหก เดือนสิบสอง อ้าว หนึ่งหาย เหลือแต่สอง โอ้ เลขออกวันอะไรวันพฤหัสเนาะ อืม โอเค แม่สีเขียวสุดสวยเลย สีเขียวเหนียวซับ เราต้องเอาสีแดงสีเหนียวซับเนาะ ไหนอะสีแดงอยู่ตรงไหนนี่หรอ กระดาษมันออกเหลืองถ้าว่าเขียนสีแดงนี่มองไม่เห็นแน่เลย สีดำก็ได้มั้งดำไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เออ ดำก็ได้ ชัดไหมอะดำ เพราะว่าอันนี้มันสีน้ำตาลสีดำก็ได้เนาะ เดี๋ยวนะคะแป๊บเดียวเดี๋ยวป้าวันเทียบเลขให้ นางหยิบอันนั้นมาให้ที แม่มึงนี่เนาะไม่ไปไหนเลยนะเฝ้าอยู่แต่ตรงนี้นะ <laughs> เอ เอ ไม่ไอพินอ่ะมันมันเห็นไอชุดของมาเลนั้นใช่ไหมถึงที่นี้มันก็ไปดูชุดไอ้นุ่นและชุดเอ่อ ชุดอะไรชุดโบราณชุดโบราณนั้นมันมาอะไรอ่ะ เอ่อ แปดแปด ห้าแปดสองหรือสองแปดห้าแล้ววะ มาแบบไอ้นี่เลยเออมันมาเห็นมันมานั่งดูวันนั้นมันนั่งดู เออมันนั่งดูกูทำเสร็จแล้วมันก็เอาไปซื้อเห็นว่าถูกต้องสองล้านกว่าอืม นั่นไงเห็นมันโทรมันไลน์มาเมื่อเมื่อวานเนาะ เออ มันบอกว่าเออกูซื้อหมดไปเท่าไหร่อ่ะกูบอกว่าเจ็ดหมื่นกว่าเนาะเจ็ดหมื่นกว่ามันบอกเออไม่เป็นไรเดี๋ยวมันโอนให้แสนหนึ่ง อืมนั่นไงมันบอกเย็นเย็นอืมมัน มันไม่มันไลน์มาละ โอ้คุยซะอือหือฟุ้งกระจายเลยเนาะป้าวัน แต่วันนี้ก็ไอ้นุ่นสวยนะนางไอ้ ไอ้ ชุดโบราณอ่ะอืม ถ้าถ้าชุดโบราณมันประ เอามาประกบกับชุดมาเลแต่ชุดมาเลงวดนี้นะมันมาเลขเบิ้ลนะมึงเฮ้อ ไม่รู้ว่ามันจะมาเบิ้ลไหมเพราะว่าเขาไม่เบิ้ลมาหลายงวดแล้วเนาะอาจจะมาเบิ้ลหรืออาจจะมาหามอ่ะอืม ถ้าไม่มาหามก็คือมาตัวหนึ่ง เหมือนงวดที่แล้วใช่ไหมมันได้อะไรอ่ะเจ็ดเจ็ดเก้าใช่ไหม อืม มันก็มาตัวมาล่างมาบนเนาะ งวดนี้ก็ไม่รู้หลักร้อยอาจจะมาเจ็ดอีกแล้วมั้งเออทำไมมาบ่อยจัง เดี๋ยวนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวป้าวันเทียบหลักเอหลักสิบให้ แป๊บเดียว หนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เพื่อนๆทานข้าวเที่ยงกันหรือยังคะป้าวันก็ไม่รู้ทีนี้ว่ามันเที่ยงหรือมันอะไรแล้ว เออ อันนี้ก็จะมี อันนี้มันชน ไอ้ที่จดไว้เมื่อกี้ไปไหนหมดล่ะ โอ้เต็มบ้านไปหมดเนาะ โอ้ยนี่หลักอันนี้ล่างเหมือนล่างนี่เดี๋ยวค่อย นู่นน่ะ หาสองตัวสามตัวบนก่อน เนี่ยชุดเนี้ยชอบชอบนี่สองชุดนี่ โอกาสสูงมากเนี่ยเพราะว่าเพราะว่างวดนี้นะเลขเด่นนะนะเทียบกับเลขประจำวันเทียบกับไอ้นู่นไอ้นี่เสร็จอะ คือมันตรงแค่ชุดเดียวอะ อืมแต่เราก็ต้องจับกันไว้เนาะสามตัวนี่ นั่นแน่ เดี๋ยวเลยให้แน่ให้แน่ใจสักนิด เดี๋ยวต้องรอของไอ้เดวิดรอของไอ้ลาฮิมรอไอ้นี่ก่อนเอามาเทียบดูว่าเออตัวเลขมันยังไงเดี๋ยวค่อยฟันธงให้เพื่อนๆใช่ เพราะว่ากลัวจะพลาดเหมือนงวดที่แล้วลาวอืมงวดที่แล้วสูตรหลุดเยอะอันนี้ทำสูตรเข้าไปแทนถึงสิบกว่าสูตรเนาะ แต่ก็ไม่รู้เนาะงวดใหม่นี่ ไม่รู้จะยังไงงวดใหม่ เดี๋ยวนะคะเพื่อนๆคะป้าวันก็พูดจนเนาะ เออวันนี้มาพูดโดยตรงนะป้าวันน่ะ วันนี้อารมณ์ดี <laughs> สี่ ห้า สี่ หก ไม่รู้นี่ แต่เดี๋ยวนี้คนนู้นให้คนนี้ให้หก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 เดี๋ยวเดี๋ยวต้องดังมันต้องบิดเพราะถ้าบิดแล้วมันจะต้องวิ่งขึ้นมาเหล่านี่มันจะต้องวิ่งขึ้นมาเป็นเจ็ดแน่เลยถ้าถ้าดูนะ พอตอนท้ายๆมาเหมือนงวดที่แล้วเห็นไหมใครๆก็ให้เก้าเก้าเก้า พอใกล้ๆกับไอ้นี้มาเนี่ยมันลงมาแต้มหนึ่ง อืม เจ็บปวดหัวใจ โอ้ไอ้นี้เดี๋ยว อืม ไม่รู้นี่ไม่รู้ว่า แต่เจ็ดมันไม่ชนเลยนะถ้าเจ็ดหลักร้อยนะมัน แต่โอกาสก็เป็นไปได้สูงนะ ไม่รู้แต่ว่าไอ้ร้อยเนี่ยมันชนอยู่ที่สี่กับหนึ่ง แต่ว่าเลขไอ้นู่นน่ะไอ้สามตัวที่ว่าป้าวันให้ดูทุกงวดนั่นน่ะเนาะ ที่เลขเด่นป้าวันจับชนกันน่ะมันได้มาชุดเดียวอ่ะ เด่นเด่นเลย คือชนกับเลขประจำวันแล้วชนกับเลขป้าวันแล้วเนี่ยคือได้ชุดเดียวแต่ป้าวันก็ต้องขอแบบ ขอให้ป้าวันแน่ใจก่อนนะเนาะขอให้ป้าวันแน่ใจก่อน ให้ป้าวันแน่ใจก่อนว่า เลขเนี่ยมันมันจะยังไงเดี๋ยวป้าวันค่อยปล่อยให้เนาะ เดี๋ยวให้ป้าวันหาหลักสิบหลักไอ้หน่วย ให้เสร็จแล้วเดี๋ยวป้าวันจะปล่อยให้เลข สามสี่ห้า อืม ป้าวันว่าจะเข้าไป ที่สวนสักนิด ทีนี้น้ำท่วมของป้าวันก็กลัวงูเนาะงูเยอะเยอะที่สวนป้าวันวันนั้นน่ะเนาะน้ำท่วมอ่ะป้าวันฝนตกอ่ะตกไม่หยุดเลย ถึงก็ป้าวันนั้นไป ไปเก็บไอ้จอกยางโอ้ยงูอ่ะมันขึ้นไปพันอยู่ตามต้นไม้เยอะแต่ว่าดีอ่ะงูคืองูมันไม่มีพิษนะเนาะแต่ถ้าว่างูมีพิษเนี่ยก็อืมอันตรายน่ากลัว แปดนี่มันจะมาอีกหรือ แต่ว่า หลักสิบเนี่ย อืมชนมันชนได้ไอเนี้ย ห้ามันจะมาตลอดปีอยู่ ยังสงสัยอยู่นะแต่ว่ามันชนกับเลขประจำวันนะนี่ห้ากับไอเนี้ย อืม ถ้าถ้าชนชุดพระเอกนู่นนะมันได้มันชนได้สี่กับห้าใช่ไหมแล้วมามาชนชุดนี้มันได้สอง ใช่ อืม นั่นไง ของของไอ้ยิกไอ้ยิก ไอ้ยิกรู้รู้สึกว่าจะชนกันนะ อืม ถ้าถ้ามาเนี่ยนะคิดว่ามาล่างนะ ไอ้ห้าเนี่ยสี่นี่อาจโดดดิดบนก็ได้เนี่ย เนาะ ไม่รู้ว่าถ่ายมายิกยิกมึงมึงเทียบแบบไหนมันบอกมันจับเทียบกันหมดว่าเออใช้ได้จัดไป ขำนี่กับไอ้ยิก อ้าว ไม่ได้คุยกับเพื่อนๆทีนะคะเดี๋ยวแป๊บเดียวนะคะเพื่อนๆ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ร้อย ร้อยร้อยร้อย ร้อยนี่เพื่อนๆก็คงเห็นแล้วเนาะว่ามันมีอะไรมั่งเดี๋ยวป้าวันจะเขียนชุดเต็มร้อยไว้ให้ แล้วก็ป้าวันนั้นเอาเอาไปเทียบอีกชุดหนึ่ง คือมันชนมาอีกตัวหนึ่ง อืมอันนี้เราก็จะเขียนไว้ว่า ชนเราก็จะเอามาอยู่ไว้ฝั่งนี้ เออ ไม่รู้นะแต่ไอ้นี่มันน่าถ้าถ้าไอ้นี่มา อืม เนาะเราตัดออกมา สี่เนี่ยคือคือมันชนน่ะเนาะ สี่ หนึ่ง และเก้า เก้านี่ชนเหมือนกันแต่ว่ามันชนไม่เยอะเนาะเพื่อนๆเนาะแต่ว่า ไอ้สี่กับหนึ่งเนี่ยชนเยอะป้าวันก็ไม่รู้ระหว่างหนึ่งกับสี่เนี่ยอันไหนมันจะมาหลักร้อยนะเหมือนงวดที่แล้วงวดที่แล้วนี่มันชนสองกับสี่ใช่ไหมมันมาสี่แต่ป้าวันนั้นดันไปเอาเก้าเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยเหมือนอย่างเงี้ยอันนี้เอาไปชนอีกป้าวันเอาไปชนอีกชุดหนึ่ง ทีนี้มันดันชนเก้าขึ้นมาอีกเนี่ยเนี่ยเพื่อนๆก็ถ้าไม่นี้ก็ไม่ต้องเอาเพราะว่าเก้าเนี่ยมันชนไอ้เลขเด่นป้าวันนะ เลขเด่นล่างด้วยเนี่ยมันชนเด่นล่างด้วย นะคะ เนี่ยให้เอาหนึ่งกับสี่เนี่ยไปใส่หลักร้อยเพราะว่าเหมือนงวดที่แล้วอ่ะเนาะ อืมหลักสิบก็จะมีอันนี้ สี่ตัวนี่คือชุดเต็มอ่ะนะคะก็จะมีสอง มีสี่สี่นี่มาแรงเนาะ มีห้าและหก อันนี้ชน ชน ชนก็จะได้ สอง สี่ ห้าอันนี้จะชนชุดพระเอกป้าวันนี่ แต่สองเนี่ย อืม มันมันชนชุดอ่าประจำวันป้าวันด้วยแล้วก็ อันเนี้ยคือชนชุดประจำวันเอ้าตายแล้วเพื่อนมองเห็นไหมนี่ <laughs> เขียนซะตั้งนานพูดซะตั้งนานเนาะไอ้นี่นะคะเนี่ยเพื่อนๆ อันนี้คือชุดเต็มของหลักร้อยอะนะคะชนกันที่ว่ามากที่สุดคือป้าวันก็ให้เพื่อนๆดูไปแล้วอะเนาะชนกันมากที่สุดก็คือสี่กับหนึ่งนะคะเก้าเนี่ยป้าวันก็ไปชนชุดนู้นมาเดี๋ยวจะเหมือนงวดที่แล้วอีกให้ให้เพื่อนๆเอาอันนี้นะคะสี่กับหนึ่งนะคะ แล้วนี่หลักสิบเนี่ยอันนี้คือชุดเต็มมานะคะหลักสิบนะคะหลักสิบก็จะมีเอ่อ สองสี่ห้าหกแต่ชุดเด่นที่สุดที่ป้าวันเอาไปชนชุดพระเอกป้าวันเนี่ยคือชนเนี่ยค่ะคือสี่กับห้า ห้าเนี่ยก็ไม่รู้อาจจะ ลงล่างหรือดีดบนก็ไม่แน่ใจอะเนาะ ลองลองสองอะนะคะลองสองลองสองลองหก เดี๋ยวเพื่อนๆก็ลองเอาไปจับสามตัวดูนะคะเพราะว่ามันก็มีสิทธิ์แตกสองตัวบนสองตัวล่างอะค่ะนะคะ ยังไงก็ให้เพื่อนๆลองเอาไปจับดูนะคะว่าหน่วย เอาหน่วยเมื่อกี้เทียบไปไหนแล้วอะ เอาเอาหน่วยมาทีนั่นน่ะ เออ <laughs> หน่วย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 บนนะคะอันนี้คือ ป้าวันทำสูตรให้เพื่อนๆเนี่ยเอาไปจับสามตัวบนสองตัวบนแต่ก็อาจจะติดสองตัวล่างด้วยก็ได้ก็ลองดูก่อนเนาะเผื่อเพื่อนๆอยู่เบื่อเบื่อเซ็งๆก็เอาไปลองไปจับดู ถ้าขี้เกียจจับก็รอป้าวันน่ะเนาะแต่ป้าวันก็บอกทุกครั้งอะนะคะบางทีป้าวันก็ ดวงอาจจะไม่ดีบางทีเพื่อนๆดวงดี เอาไปจับก็ถูกเพราะว่าป้าวันน่ะตั้งแต่ต้นปีหกสองมาเนี่ยป้าวันคือป้าวันถูกมาตลอดไม่เคยโดนกินแบบนี้ไง ทีนี้สงสัยมันคือมันจะใช้ดวงหมดหรือว่าไงก็ไม่รู้อะเนาะเพราะว่าช่วงนี้โควิดเยอะแล้วป้าวันเองป้าวันก็ไม่ค่อยได้ออกไปทำบุญด้วย เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเออนะ กลายเป็นว่าเออบุญเราใช้มันถูกทุกงวดหรือเปล่ามันมันถึงได้พลาดอะไรเงี้ยเนี่ยป้าวันก็เลยทำเป็นชุดอ่าหลักร้อยหลักสิบอ่าหลักหน่วยมาให้เพื่อนๆจับเองดูนะคะ ยังไงก็ใช้วิจารณญาณด้วยเนาะ เพื่อนๆชอบตัวไหนก็จับตัวนั้นใส่นะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียว นี่สามตัวบน ร้อยสิบ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ว่าเก่งๆอ่ะเอาไปจับได้เลยมีโอกาสแตกสามตัวอยู่แล้วค่ะ เนี่ยนะคะ เนี่ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น อ่า อันนี้คือเลขเต็มป้าวันนะคะ อันนี้คือชุดเต็มทั้งหมดค่ะ อันนี้บนหลักร้อยก็จะมีสี่มีเจ็ดมีเก้ามีหนึ่งชนชนกันมากที่สุดก็คือสี่และหนึ่งนะคะเก้านี่คือลงนะคะ แต่ก็ไม่แน่อาจจะมาตัวไหนตัวหนึ่งก็ได้เนาะยังไงเพื่อนๆก็พิจารณาดูนะคะ หลักสิบป้าวันเนี่ยก็จะมีชนกันอยู่ที่ เด่นนะคะ เด่น สอง สี่ ห้า หกนะคะ อันนี้ก็จะอยู่ชนกันอยู่ที่ว่าชนมากที่สุดก็จะมีสี่และห้า ห้าเนี่ยอาจจะลงล่างหรืออาจจะขึ้นบนอย่างละตัวก็ได้นะคะ แล้วก็จะชนกับชุดประจำวันป้าวันด้วยนะคะ อันนี้นะคะ อืมหลักหน่วยก็จะมีเก้า หก เจ็ด แปด ชนกับเลขประจำวันไหม เดี๋ยวแป๊บเดียวนะ เดี๋ยวป้าวันขอดูก่อน อืม เก้านี่ไม่มีชนเลขประจำวันนะคะ จะมีชนก็มีเจ็ดและแปดนะคะ ที่ชนเลขประจำวันนะ แต่ป้าวันก็ตัดมาให้ เพราะว่าอันนี้เขาก็ไปชนอยู่ อันนี้เขาชนอยู่ที่ชุดมาเลอ่ะเนาะ ชนอยู่ที่ชุดชุดมาเล แต่ว่าอันนี้แปดนี้เขามาชนอยู่ที่เลขประจำวันอันนี้นะคะ นะคะ เพื่อนๆแคปนะคะ เพื่อนๆก็ลองเอาเอาไปลองไปจับดูนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีตัวเลขที่ว่า เด่นหรืออะไรน่ะ ก็ลองจับเทียบกันดู ตัวไหนที่ชนกันก็เก็บไว้ ตัวไหนที่ไม่ชนก็ตัดออกนะคะ เพราะว่าป้าวันเองก็ยัง คัดไม่ได้ทีว่าตัวเด่นตัวไหนนั้นว่าจะเน้นป้าวันว่าจะเน้นตัวไหนให้เพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวยังไงก็คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวป้าวันค่อยมาลงหลักสิบบนให้นะคะ ค่ะ เพื่อนๆที่ไม่ว่าเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เนาะที่เข้ามาแล้ว ถ้าชอบชื่นชอบผลงานป้าวันก็กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติ้งตองติดตามไว้นะคะ เผื่อมีตัวเลขอะไรดีๆเด็ดๆเนี่ย เดี๋ยวป้าวันก็จะเอามาลงและเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆนั่นนะคะ อ่า ก็ป้าวันก็ขอให้เพื่อนๆเนาะ เอาตัวเลขตัวไหนของป้าวันเนี่ย ไปซื้อลอตเตอรี่ก็ขอให้ออกขอให้ถูกเนาะ ให้ได้มีเงินกินเงินใช้กันช่วงปีใหม่เนาะ เพราะว่าปีใหม่ก็หลายปีละ เราไม่ได้ออกไปไหนกันเลย นะคะ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีทุกทุกคนนะคะ ค่อยพบกันใหม่คลิปหน้าด้วยหลักสิบบนน่ะนะคะ เดี๋ยวป้าวันให้ป้าวันหาตัวเน้นก่อนว่าตัวไหนเนี่ยความเป็นไปได้อะนะคะค่ะ สุดท้ายนี้ป้าวันก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆทุกๆคนมากนะคะ ทั้งที่ให้กำลังใจมาทั้งที่ซ้ำเติมมาทั้งที่ด่ามาป้าวันเองก็น้อมรับทุกคำนะคะ ทุกคำอวยพรและทุกคำด่านะคะป้าวันก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ